เจอของดีแล้วพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ต้องฟ้อนใส่ เด้น้องอิวว่าแล้วต้องมีเห็ดอื่นออกเพิ่มบึง ดอกพอดีเลยนี่
อุ้ย
ดู
ขาวไงเลยบัดนี้
ดอกพอดีงามอีกแล้วจ้ะ ว่าไม่ได้เด้มือนี้ก็หมานอยู่เด้เก็บเห็ดย่างไก่ได้เมื่อกี้นี่
ป๊าด
อ๋อ ตะออนคือเก่าจ้ะพี่น้อง เก็บอยู่ภาคใต้เด้อ
<laughs> เป็นก้อนอยู่เนาะ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้กะพาพี่น้องมาขึ้นเขา ป่าเลาะหาเห็ดอีกแล้วเด้อจ้าบ่ได้มาหลายมื้อเลยเนาะ
มีน
จ้ะ บ่รู้ว่าสิแบบใดมื้อนี้ก็มาลุ้นมาม่วนนำกันคือเก่าจ้ะ มาลุ้นคือเก่า มาฮอดกะ
ดอกแรกแหกมัน
แม่นดอกงามๆ
มีนอุ้ยขาตันๆเลย
ฝนบ่รู้ว่าตกเพิ่มแน่จ้ะบ่ได้มาหลายมื้อเลย มาส่องเบิ่งบ่รู้ว่าสิมีเห็ดหยังเพิ่มแน่แล้วก็บ่รู้ไปเป็นจังไดเนาะ
ครับ
แต่ว่าที่จริงก็มายามใดก็สิมาซุมื้ออยู่ดอกจ้ะ แต่ก็บ่รู้ว่าจังไดบ่ได้มาหลายมื้อมาลุ้นนำกัน
<laughs>
เขา ที่เห็นก็พอได้เก็บอยู่เด้
ดอกตะมุตะมิ
เขามาก็พอได้เก็บอยู่เด้จ้ะ พอได้เก็บอยู่ บ่ได้มาคู่มื้อดอกจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เห็ดตะไคร้ คือเก่ามื้อนี้ก็ เท่าที่เห็นเข้ามามื้อนี้ก็เห็นแต่เห็ดตะไคร้คือเก่าเนาะ
ครับ
บ่รู้ว่าสิมีเห็ดหยังเกิดเพิ่มแน่ ขอส่องสายตาเบิ่ง คิดว่าเห็ดเผิ่งน่ะจะเริ่มออก แต่ว่าบ่รู้ว่าสิแบบใดเนาะไปลุ้นนำกัน เด้ พอได้เก็บอีกจ้ะ เจอของดีแล้วพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ต้องฟ้อนใส่
ป๊าดดอกงาม
เห็ดเผิ่งซาดพี่ฟิล์มเบิ่ง นี่นะ
จักดอก
ป๊าด
สามดอก
สามดอก นี่นี่นี่ เด้น้องอีว่าแล้วต้องมีเห็ดอื่นออกเพิ่มเบิ่งดีๆ
นี่
นี่ เห็ดเผิ่งซาดเห็ดเผิ่งซาด งามเด้อ เอาเลยเด้อ
เอาเลยครับ
ดอกพอดีเลยนี่
เดี๋ยวนางซองเบิ่งได้บาดนี้ วันนี้อาจจะมีอีกก็ได้
นี่
ดอกงามๆเลยป้า
พอดีงามเลย
มันเอาใส่ตะกร้า
อ๋อบัดนี้นี่
คิดกันมาก
มีเห็ดอื่นเพิ่มเติมนำเด้อเบิ่งดีๆเด้อ ยังพอมีให้เก็บเรื่อยๆอยู่จ้ะเห็ดตะไคร้ โอ้ยมาเห็ดผึ่งพร้อม แม่นดี
พี่น้องอิ๋ว ดอกนี้
ฮะ
นี่ดอกนี้
นี่บอกเอ้า เบิ่งดูค่ะ
<laughs>
คนเก็บเห็ดย่างไก่ได้เมื่อกี้นี่
ปาด
อ๋อ เนาะ โอ้ยดอกเห็ดก็ยังสะออนคือเก่าจ้าพี่น้องเก็บอยู่ภาคใต้เด้อพ่อพี่น้อง เห็ดเฮาออกตลอดปีเห็ดตะไคร้ นะ เห็ดเผิ่งยังเริ่มออกอุ้ยพี่พี่พี่เลี้ยงดิพี่
โอ้ยมันดอกงาม
มาอยู่แล้วว่ามันสิมดแล้วได้นี่มาอีกกระมานอีกคือเก่า
แม่
มาเห็ดเพิ่มอีกนะ
ดอกก็ยังงามๆอยู่เนาะ
เนาะ ดอกก็ยังงามเหมือนเดิมเลย นะ ทำไมพี่น้อง อุ้ยสะออนดอกนี่นะเต็มไม้เต็มมือเลย เบิ่ง
ขาใหญ่ๆ
ขาดอกกับนิ้วน้องอิ๋ว
ฮ่าๆ
สะออน
ขาเห็ดใหญ่กว่าอีก
นั่นแหละ ดอกน้อยๆ นี่จ้ะ งามคือเก่า เลี้ยงแถวอยู่ ลาบลาบ ลาบลาบเลย นี่ ยังหลายคือเก่าพี่พ่อแม่พี่น้อง ยังหลายคือเก่า โอ้ยดูนี่ เอาให้เป็นเสื้อซะเนาะ
แม่น ดอกบักใหญ่เลย
ทางขึ้นเดี๋ยวค่อยไปเอา บนทางที่ ต่อทางที่ก็หลายหลายเด้ เริ่มมืดแล้วปะ มืดแล้วจ้ะไป แต่ละขา แต่ละดอก ขาอวบๆทั้งนั้น ผสมเพิ่นแรงเนาะ
แม่น
ดอกก็คือสมบูรณ์ พออีกแล้วจ้ะโอ้ พอได้เก็บ ใบไม้นั่นนะ ดอกน้อยๆหากระออกก็มีคือเก่า นี่ดิ มีคือเก่า มายามใดก็มายามนั้นคือเก่า
โอ้ ดอกงาม ตะมุตะมิอยู่เนาะ
ดอกตะมุตะมิคือคนเก็บ
<laughs> เป็นก้อนอยู่เนาะ
เห็นดอกหนึ่ง ย่างกลับไปกลับมาอีกนี่นะคะ น้องอิ๋วเห็นอ๋อผิดผิด
ดี
กลมๆ โอ้ยมื้อนี้ก็มีแต่ดอกงามๆคือเก่าพี่ เบิ่งใกล้ๆดูนี่เบิ่งใกล้ๆนึกว่าไข่อีหยังอะ จะออนค่ะ พวกอิน พออีกแล้วเฮ็ดเพิ่ง ตั้งโจโกอยู่ ได้
อุ้ย
นี่เด้
ขาวไงเลยบัดนี้
ดอกพอดีงามอีกแล้วจ้ะ ว่าไม่ได้เด้มือนี้ก็หมานอยู่เด้
โอ้ย
โอ้
สุดยอดเลย
ย ดอกพอดีงามนี่แหละนี่
เอาบัดนี้สด
เก็บตื่มกันไปจ้ะพ่อพี่น้อง พอได้แกงใส่กันเนาะ
แม่นครับ
อยู่ด้วยกัน
เอาเบิ่งหามีอีก <laughs> ใบไม้ก็หนาหนาเนาะ
บานแพ้แว่แพ้แว่ สะออนดอกเห็ด งามคือเก่าเนาะ
ห่างๆกันเนาะ เป็นเสื้อเนาะ
มันเป็นเสื้อฟ้าดอก นี่ดอกนี่ ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันนะ ดอกไม่แข็งอยู่ด้วยจ้ะ
แม่น
แข็งงามเลย ม่วนๆคือเก่านะมื้อนี้ เบิ่งข้างในดู คือเก่าบ่พลาดนะ
หมองนี้เด้เนาะ
เริ่มมืดแล้วเนาะจ้ะ มันถือว่าหมานอยู่ แต่เอาจริงๆเฮ็ดหนังสิเริ่มเบิดแล้วน่ะสิมีเฮ็ดใหม่เริ่มเกิดละ ว่าปลอบใจเจ้าของ
<laughs> มันก็บ่แน่เด้ ไป
มาจ้า มาจ้า
ครับ
เอาตัวใดก่อน ตัวนี้ก่อนเนาะ งามคือกัน ขึ้นไปทางหลังดอกซิว ไปเบิ่งดู เนียมไปดู เห็นบ่ เอาไป ไปอยู่ตรงใดเนาะ ไปพาเพื่อนพี่น้องย่างหาเบิ่ง ดูนี่ บรรยากาศป่ามื้อนี้ แห้งแล้งเด้อ ฝนบ่ได้ตกเพิ่ม แต่ว่าเห็ดก็ยังออกเรื่อยๆอยู่จ้ะ
แม่นครับ
จั่งใด เด้อ
เจอกันแล้ว
พออีกแล้ว พออีกแล้ว ได้เก็บเรื่อยๆ ขาบ่งามก็ตัดออกเลย ตัด ดอกใหญ่อยู่เด้อ ขาแน่นอันปั้นเลย พอได้เก็บเรื่อยๆมือนี้นะจ๊ะพี่ฟิล์ม
ครับ
ดอกก็งามๆ พอได้ฝนอีกจักหน่อยเฮ็ดกับสีอื่นกับสีออก เริ่มแห้งจ้ะ
แม่น โอ้ เห็นแต่ไกลเลยเนาะ
ได้เก็บเรื่อยๆได้เก็บเรื่อยๆ ไม่เคยผิดหวังกับป่านี้ บ่ได้เก็บหน่อยก็ได้เก็บหลายอยู่
แม่น
ห่างๆกันไปเนาะ
แม่นครับ บ่ได้เก็บ
ดอกงามๆ คุณนะ สะออน สะออนดอกขึ้นงาม เล่นแน่ๆ
<laughs>
จ้ะพี่น้องมื้อนี้กะ ผลงานได้พออยากพอกินมื้อนี้จ้ะได้แต่ดอกงามๆพอดีป่นเลย นี่จ้ะ พอดีป่น
เห็ดไข่เห็ด
เริ่มมืดแล้วจ้ะเห็ดนี่ แต่ว่าเห็ดชนิดนี้เหมือนสิเริ่มออกเพิ่นได้ฝนอีกสักรอบสองรอบนี้เห็ดนี้ขึ้นเต็มเลยได้นี่ ค่อยมาลุ้นนำกันต่อเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพอได้อยากได้กินแล้วก็ได้เห็ดเพิ่งอันเพิ่มพร้อม <laughs> ปกติมาบ่เคยได้เลย
แม่นปกติก็ได้แต่เห็ดไข่เนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดอื่นสิเริ่มออกเพิ่มเติมละแต่ว่า ให้เพื่อนได้ฝนอีกสักหน่อยก่อนเดี๋ยวเขาค่อยมาส่องใหม่เนาะ
ครับ
ลาเพื่อนพี่น้องก่อนกันละกันนะจ้าน้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ